ดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินนะคะ วันนี้ค่ะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะกมที่ สามสิบห้า นะคะ จังหวัดนครนายกท่านก็รู้เลยค่ะ เป็นเมืองมรดกธรรมชาตินะคะ เป็นแหล่งผลไม้นะคะ แล้วเป็นจังหวัดที่จะมีเส้นทางด่วนนะคะ สายฉลองราชนครนายกสระบุรีวิ่งผ่านนะคะ แล้วก็จะมีถนนวงแหวนรอบที่สามนะคะ แปลงที่เปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะคะ เมื่อท่านเข้ามาจากร้านบิทเทิลสวีทนะคะ ตรงเข้ามายังที่ดินของเราสองกิโลท่านจะมาเจอวงเวียนเล็กค่ะ เมื่อเจอวงเวียนเล็กท่านจะเจอที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ ที่ดินเราถมไว้สูงมากค่ะ ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ ถนนสาธารณะทุกแปลงนะคะถนนนะคะ แล้วก็จะมาเจอแปลงที่ สิบหก นะคะ แปลงที่ สิบหก แล้วก็ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยสอง ตารางวา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางวา สองร้อยสี่ ตารางวานะคะ เริ่มต้นที่ตารางวาละ แปดพันเก้าร้อย บาท และตารางวาสุดท้ายแปลงที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะตารางวาละ เก้าพันสองร้อย ค่ะ เพราะว่าแปลงที่ ยี่สิบเจ็ด จะติดถนนสองด้านเลยนะคะ ตรงนี้ยังว่างนะคะ เหมาะที่จะทำบ้านที่อยู่อาศัยบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ บ้านพักผ่อนตากอากาศก็ได้ค่ะ เมื่อวันจันทร์ถึงศุกร์เราทำงานอยู่กรุงเทพนะคะ เสาร์อาทิตย์เราก็มาทำบ้านแนวสวนเกษตรค่ะ มาพักผ่อนนะคะ มาปลูกผักเลี้ยงปลานะคะนี่อย่างแปลงตัวอย่างนะคะ แปลงนี้ลูกค้าซื้อเงินสดนะคะ แปลงที่ ยี่สิบสอง เนี่ยลูกค้าซื้อเงินสดนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็มาทำการลงดินจะปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ จะลงผลิตผลทางการเกษตรนะคะเนี่ยสำหรับแปลงเนี้ค่ะที่ติดกับแปลง ยี่สิบสาม นะคะ ถนนของเราเป็นถนนสาธารณะหมดนะคะ อนาคตรอการเข้ามาพัฒนาของอบตนะคะ แล้วก็ที่ดินในบ้านสวนคลอง สิบสี่ นะคะ มีพื้นที่ส่วนกลางนะคะมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงเวียนใหญ่ ยี่สิบสอง ไร่ค่ะ ซึ่งอนาคตเราจะแพลนเป็นที่ออกกำลังกายที่วิ่งที่เดินเล่นนะคะ แล้วจะมีลำรางสาธารณะถนนสาธารณะแล้วก็ยังติดกับคลอง สิบสี่ นะคะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ สามารถสูบน้ำเข้ามาใช้ในในบ้านสวนคลอง สิบสี่ ของเราได้นะคะ ที่ดินตรงนี้ค่ะก็เป็นจุดเช็คอินในอนาคตนะคะสำหรับการไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวยังจังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ใกล้อะไรมั่งกับร้าน Bitter Sweet นะคะ เข้ามาร้านคาเฟ่ชื่อดังเข้ามา สอง กิโลนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพอยู่ใกล้กับมสวนะคะ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาอยู่ใกล้กับตลาดไม้ดอกไม้ประดับนะคะ อยู่ใกล้กับตลาดต้นไม้ไก่คู่ อุทยานไม้ใหญ่ค่ะ ปั๊มเชลปั๊มปตทนะคะ โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ค่ะ ซึ่งที่ดินตรงนี้ค่ะจะอยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากๆนะคะ อนาคตนะคะท่านไม่ต้องกังวลนะคะ อนาคตน่ะเจริญแน่นอนนะคะ ทางด่วนสายฉลองรัชนครนายกสระบุรีนะคะ จะวิ่งผ่านตรงจังหวัดนครนายกมีจุดขึ้นลงในแหล่งที่ดินของเราที่อยู่เกือบเกือบทุกที่อะค่ะนะคะสำหรับที่ดินของเรานะคะ ซึ่งอนาคตต่อไปถ้ามีทางด่วนมานะคะ ราคานี้ก็จะไม่ได้แล้วนะคะ ท่านต้องรีบจับจองไว้นะคะ ใครที่อยากไว้เกษียณนะคะ อยากจะมามีบ้านแนวสวนเกษตร อยู่เงียบๆสงบนะคะ อากาศดีๆโปร่งโล่งสบายปลอดรอดจากโควิดนะคะ ไม่ต้องอยู่แออัดชุมชนเยอะพีค่า พี เอ็ม เยอะเชื้อโรคเยอะเหมือนกรุงเทพมหานครนะคะ เราต้องเตรียมมาผ่อนที่ดินแบบนี้นะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ซื้อสดโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนทุกแปลงนะคะ ซื้อผ่อนผ่อนกระยาวไปเลยค่ะ สามถึงห้า ปีผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงนะคะ โปรโมชั่นนะคะ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม นะคะ เมื่อท่านวางเงินดาวน์สามหมื่น บาทนะคะ แล้วเข้าทำสัญญานะคะ ท่านจะได้รับคูปองนะคะ ค่าน้ำมันไป หนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นการสัมมนาคุณให้กับลูกค้านะคะ เห็นไหมคะว่าดินถมแล้วค่ะ ไฟฟ้านะไฟฟ้านะคะ ต่อขยายเขตเข้ามานะคะ กับน้ำประปานะคะ ต้องต่อขยายเขตเข้ามานะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ท่อระบายน้ำเรามีอยู่ตรงหน้าแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจนะคะรีบทักหาเปิ้ลเลยค่ะเพจขายที่ดินนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด ค่ะ แล้วเปิ้ลจะมาอัปเดตในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ